จะใส่ทำไมกันวะ
แล้วอันนี้ก็ไม่
สรุปมึงลงเขาไหมเนี่ย นี่ เป็นไงนะ อ๋อฟองทองโอ้จำผิด เออเล่นคนเดียวก็ได้ไม่ต้องส่งเพื่อนหรอก
แจ็คเมื่อวานไปเล่นไหนพี่แจ็ค เมื่อวานได้เล่นไหมพี่แจ็ค
ลงมา
เห็นว่าจะไปอะดรีนาลีนไหมเหรอ
ขาไม่นิ่งขาไม่นิ่ง ถ่ายให้ฮอนด้าเหรอ
ผมเปล่าถ่ายดูเองครับ
อ๋อ ทีมไหนครับเนี่ย
ครับ
ทีมไหน
ผมมานั่งดูเฉยๆครับ
อ๋อไม่ได้เล่นเหรอ
ครับ
ไม่ได้ไปเชียร์ใครด้วย
พี่แข่งพรุ่งนี้ครับ พี่ทีมมิกครับ
มีพวกไหนเนี่ยนะ
สวนรถไฟอะครับสวนรถไฟชุดไม่ใช่ชุดแบบชุดปล่อยปาล์มนะครับ
นี่อยู่สายอะไรเอเหรอ
สายเอครับสายเนี่ยครับ
โอ้ดีสายให้ดู
พี่เล่นทีมอะไรครับ
เสือใหญ่
เสือใหญ่หนึ่งครับ
มีเสือใหญ่ตัวเดียว
อ๋ออ๋อเสือใหญ่
มีศาลเจ้าพ่อเสือสอง
เออ
อันสองทีม เสือใหญ่ตัวเดียว เฮ้ยมีเสื้อด้วย
ว่าละทีมทอ
ตัวไม่ลงให้กูลงก่อนเปล่า ฮะ
ว่า ตังค์จ่ายยังไม่ได้
อะไรอ่ะ
ตังค์จ่ายยังนั้นน่ะ
ยัง
จ่ายวันไหน
เขาสมัครยังไม่แข่งเลย
เขาจะต้องจ่ายเขาจ่ายไปทีมแกทีมเดียวนะเนี่ย
แป๊บนึง รอเงินเดือนก่อน
แข่งวันไหนนะ
เสาร์หน้า
รอเงินเดือนใช่ไหมถึงได้บอกเขา
เออ
จ่ายวันแข่งแล้วกันอย่าลืม
ได้เดี๋ยวให้มันแข่งมันเป็นจ่ายคนต้องเล่นแล้ว
จ่ายอย่าไม่ได้ได้ไม่จ่ายตังค์แข่งแน่นอนนะแล้วแข่งวันไหนนะน่ะ
ไหนพี่ทอมว่ามีไหนพี่แป๊ะไงไหนพี่ไหน
นี่ไงถ่ายพี่แป๊ะแข่งอยู่ในเสื้อขาว
โอ้โห
หลังนี้ดิ
พี่แป๊ะไป แข่ง adventure อะไร30 กว่าแข่งก็เสือ
เออไปก็แล้ว
เอาเหรอพี่แป๊ะไปแข่งแอดเวนเจอร์อยู่เหรอ
ไอ้สาระจริงเลยแข่งอยู่ไปโน่น
แล้วพี่แป๊ะจะไปไหวไงพุงก็หนักซะขนาดนั้น
แล้วพี่ส้มอ่ะ
พี่ซ้ำไปด้วยนะมึงสงสัยอ่ะ
น่ะว่าแล้วหายไปไหนหมด
แล้วแกแข่งวันไหนนะ
ฮะพรุ่งนี้
วันนี้ไม่มีแข่งเหรอ
ฮะ
สายนี้ไหม ใจร้อนนะเสื้อเหลืองตัวก็ดีกว่าเล่นบาสก็ใจร้อนแต่อยากให้เหลืองซื้อเยอะอ่ะ
อยากจะกรอบอ่ะอ๋อคู50แล้ว เคาน์เตอร์ไหนครับ
ได้สี่แล้ว
ดีแล้วครับ
ฮะสี่แล้ว
อาจารย์ไม่สูง
ไหนพี่ทอมบอกไม่มีเซนไงไหนเซนเตอร์ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเดียว
โอ้ไอเพชรนี่ก็เล่นได้
เวลาแข่งก็เป็นอย่างนี้อยู่ตายกันอยู่ นี่น่ากลัวคือพี่ชาตินี่แหละ
เออมีอาชาติอะ
ว่าง
อาชาติกับไอ เบอร์33มากระจายอะ
เล่นแรงทำ เอ้ยไม่ตัดเลยแต่อาทิตย์หน้า
อ้าว
โอ้โหสบายสบาย
ทีมแกจะเอาไงนี่อีตะวัน
เล่นแต่เสื้อก็บอกไงกูเสื้อยังไม่ตัดเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะแข่งแน่
อาทิตย์หน้า
ซื้ อสำเร็จรูปเลยไหม
ซื้อได้เสื้ออย่างเดียว เสื้อตาห่านก็ได้ แล้วก็เอา
แล้วตัด
ส
สีมาเปลี่ยน
แขน
เทปแปะ
ไม่แล้วแกตัดแขนนะแล้วแกตัดแขน
เฮ้ยมันมีเสื้อกล้ามทหารไง
ซื้อแบบเสื้อกล้ามเลย
แล้วทหารเลยไหมล่ะ
เป็นแบบปลามังกร
ทำไมซิตี้แข่งกับใครไม่รู้อะ
มันได้ซิตี้จากกับปลามังกร
นี่เหรอปลามังกรปลา
ปลามังกร
ไม่มีตัวลง
ไอ้พาร์ทอยู่ปลามังกรด้วยไปดูดิ ว่าล้อว่าปลาเงินปลาทอง
พี่มันมาจากไหนอะปลามังกรมาจากไหนเนี่ย
นี่แค่เนี้ย
ชาร์จไงเพื่อนหล่อๆเหรอ ชอบอ่ะ ทีมแกไม่มีเซนเตอร์เหรอ
ไม่มี
แล้วก็เล่นอย่างฟาสเบรกอย่างหรือว่า1-2-2
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้เลย
แล้วไปหาน้ำไปซื้อน้ำที่บ้างนะ
อืมไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
ผู้หญิงขายน้ำจะไม่แข็ง
ไอ้กวางมันขายไม่ซื้อกินฟรีไอ้กวางอยู่กินฟรี ปลามังกร ปลามังกรใช่ไหม เลขไหนวะพี่
ที่มันเด็กมรามสองเนี่ยมันได้ที่สี่ไปของ ที่พี่แพ้แม่งยิง แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะอีกคลิป
ก็มีกาจ่ายศรีปทุมอะ
แม่งยิง
แต่ย้ายไปแล้วนะ
แม่งยิงไปยิงโคตรเลยยิง3 แต้มรอบแพ้รอบ3 แต้ม
วุ่นวายเลยเธอเลยมาตัด ตัวยังไม่ครบเลย
อ้าว
ถ้ามาลงอยู่นั่นน่ะ แต่คนบิวให้มาลงก็เสือกไปอยู่ทีมอื่นอีก
อ้าว
ดีไหม
ดีที่สุดเลย
ดีมากแหละอยู่ที่นั่น แถมในทีมไม่มีใครรู้จักกันด้วย
อ่ะแล้วพี่ไปเล่นพี่เล่นแถวไหนเนี่ย
นะ
พี่เล่นแถวไหน
นี่เหรอเล่นอยู่แถวนี้แหละ ก่อนเล่นอยู่ดอนเมือง
อ๋อไอ้ดอนเมืองไอ้กองทัพอากาศนะพี่
ใช่ตอนนอนแล้วที่เลิกไปแล้ว
นี่ไง
อยู่รายคาม
ดอนเมืองเขาส่งสองทีมไงเขาส่งคุณบอยกับเราเหลือพี่ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละพี่ไม่รู้ว่าคงเล่นกับพี่แหละเพราะพี่ย้ายมาอยู่รามอินทรา 10 กว่าปีแล้ว
อย่างนี้พี่ก็เล่นกมสี่ได้ดิใช่ป่ะ
เออพี่ก็ไปเล่นกิโลสี่แหละแต่กิโลสี่มัน
เล่นในตรงเคหะนะ
คนมันเล่นไม่ค่อยเป็น
แล้วส่วนมากเขาไปเล่นไหนกันนะพี่ตรงนั้นอะกม5ป่ะเห็นเขาว่ากม5มีสนามใช่ป่ะ
เออมีอยู่เย็น สวัสดีครับ ถึงไหมยังครับ ติดกับลาวัดลาดพร้าวครับ โอเคครับลงยิมนะครับรถจอดจะเยอะข้างล่าง แค่นี้นะ
เด็กเข้ามาแล้ว
เอางง งง
โดนอะไรเข้าไปงง
ไม่อยากงงก็ไม่ต้องกลับ เตรียมตัวมาเลย ไอ้ทีมเล้าหรือที่ดอนเมืองเป็นพวกที่เคยเล่นพวกทหารอากาศเหรอ
ผม
ไม่รู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้ว่าใช้ชุดใหม่หรือเปล่าพี่ แต่น่าจะมีครึ่งครึ่งอ่ะ น่าจะเป็นเก่าใหม่ผสมกัน
รู้จักใครบ้างไงแถวดอนเมือง
ผมรู้จักพี่อยู่คนหนึ่งชื่อก๊อฟแต่เขาเพิ่งไปเล่นไงพี่ อยู่ทีมเล้าหรือแหละ อีซ้ายอ่ะถนัดซ้าย
เออ ก๊อฟคุณขนาดใจเยอะ
พูดออกไปน่าจะมันนะพี่ เพิ่งตื่นหรือเปล่า
ตื่นมาแบบ
ผมตื่นก่อนพี่อีก
จะไม่สบายไงก็เลยไม่ตื่นเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามัน
จบแล้ว
โอ้แค่เกียร์นะเนี่ยฮอนด้าเกียร์
ฮอนด้าเกียนฮอนด้ากรุ๊ปพี่แหม
แล้วนี่ฮอนด้า ซิตี้ดิ
ฮอนด้ากรุ๊ปฮอนด้ากรุ๊ปแหมพี่ไม่ได้เกียน
ถ้าเกียร์ยังห่าง อ๋อกรุ๊ปใช่ไหม
กรุ๊ป
เห็นคนอื่นเขาพูดมา
ฮอนด้าเกียน
เออมันก็ไม่น่าบัญชีเกียร์ไง
ก็มัน จีไงมันต้องเป็นเกียนใช่ไหม
แล้วก็อีกอันหนึ่ง SCC Honda ครับ Honda City ครับ มาแล้วพูดหา